สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องตาฐาคนดูคนมันบ่อยู่ซื่อๆคือแขวเทิงๆสุขุสุคนครับผมคลิปนี้ตาเอาภาพเก่าๆของการเป็นนายหน้ามาให้เบิ่งกันความรู้สึกและประสบการณ์ที่ได้เข้ามาปั้นช่องเข้าเดือนที่สองแล้วตั้งแต่ก่อนก็เล่นซื่อๆบ่ได้ปักตะกร้าบ่ได้หารายได้คือเพิ่น
ได้หมู่ได้พวกได้มิตรภาพดีๆมีรายได้เข้ามาได้สินค้ามาใช้พร้อมว่าการขายแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความสามารถเจ้าของคักเด้อและผสมดวงเข้ามาเล็กน้อย
ตา
<laughs> ตาก็มักอยู่เดะมันมีอิสระในการคิดการเว้าการทำคอนเทนต์
เข้าสวนคิดไปนำมื้อใดหัวป่องๆนี่ถ่ายนำกะบ่ทันพู้นแหล้ว เป็นรายได้เสริมอีกทางคู่กับงานประจำที่ตาทำไป
แต่ก็มีเครียดแหน่เล็กน้อยคือสินค้าที่เพิ่นส่งเข้ามาให้มันขายบ่ได้ให้เพิ่น ขอบคุณสำหรับร้านค้าที่ส่งมาให้ตาสิพยายามทำให้ดีที่สุดจนกว่าสิขายให้ได้เด้อ
และที่สำคัญขอบคุณทุกคำสั่งซื้อลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนและเชื่อใจช่องน้อยๆคือตา
และเพื่อนๆซุผู้ซุคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็นการขึ้นฮ้านไลฟ์สดหรือว่าในคลิปกดใจกดไลก์กดแชร์ให้
ตาก็สิพยายามสร้างสรรค์ผลงานรีวิวจริงใช้งานจริงสำหรับสินค้าที่มีตัวอย่างในแบบฉบับและตัวตนของเจ้าของมีความรู้ตลกปนฮาทะลึ่งตึงตังไปนำบ่ว่ากันเนาะ เอ้าเว้ามาหลายแล้วฝากช่องน้อยๆของตาฐาคนดูคนมันบ่อยู่ซื่อๆคือแขวเทิงๆคนผู้ร้ายแขวห่างดังเปปากแปรรูปบ่หล่อพ่อบ่รวยงัวกับควายกินน้ำแร่ซุมื้อขอบคุณสำหรับการรับชม